วันนี้ไปนั่งรถไฟฟ้ากันนะ จะผ่านที่กั้นไปนั่งรถไฟฟ้าได้ยังไงกันนะ
อ๋อ เขาใช้เหรียญแตะ
ใช่แล้วต้องมีเหรียญถึงจะผ่านเข้าไปได้
โอ้โอ ตู้ซื้อเหรียญ ต้องทำยังไงเนี่ย ไม่เคยซื้อซะด้วยแฮะ
ไม่ต้องกังวล เราแค่ทำตามขั้นตอนก็จะได้เหรียญออกมา พร้อมนะ เริ่มได้
เลือกเส้นทาง กดเลือกสถานี เลือกจำนวนเหรียญที่จะซื้อ ใส่เงินตามจำนวน
เหรียญออกมาแล้ว ทำได้ดีมาก หยิบเหรียญแล้วอย่าลืมหยิบเงินทอนด้วยล่ะ เห็นมา แค่ทำตามลำดับทีละขั้นตอนก็ได้เหรียญรถไฟฟ้าออกมาแล้ว ซื้อครั้งต่อไปก็ทำได้สบายแน่นอน
ที่หมู่บ้านเล็กๆ มีเด็กเลี้ยงแกะอยู่คนหนึ่ง ที่แม้เขาจะมีนิสัยชอบพูดโม้เกินจริง แต่ที่จริงแล้วเป็นคนดีมีน้ำใจ แล้ววันนี้เขาก็พาฝูงแกะของเขาไปที่ทุ่งหญ้าอีกเช่นเคย แต่แล้วขากลับเด็กเลี้ยงแกะกลับพบว่าป้ายบอกทางนั้นหายไประหว่างทางเข้าหมู่บ้าน แย่ละ สงสัยจะเป็นเพราะพายุเมื่อวันก่อน พัดป้ายบอกทางหายไปแน่เลย เป็นทางแยกด้วยสิ ปล่อยไว้แบบนี้มีหวังคนที่จะเข้าหมู่บ้านต้องเดือดร้อนแน่ๆ เด็กเลี้ยงแกะที่รู้เส้นทางเป็นอย่างดี เพราะต้องพาแกะออกนอกหมู่บ้านเป็นประจำ จึงตัดสินใจว่า เอาละ ถ้างั้นฉันจะไปหาป้ายใหม่มาติดให้เอง ก่อนที่จะมีใครหลงทาง แต่เพื่อความแน่ใจเราต้องทบทวนให้ดีก่อนว่า ป้ายบอกทางที่หายไปจะต้องชี้ไปทางไหน ถึงจะเป็นเส้นทางที่พาทุกคนเข้าหมู่บ้านได้อย่างถูกต้องและปลอดภัย จุดที่ป้ายหายไปนั้นมีทางแยกสามทาง คือ ตรงไป เลี้ยวซ้าย หรือเลี้ยวขวา ทุกคนลองมาช่วยเด็กเลี้ยงแกะคิดกันหน่อย ทุกคนรู้หรือยังว่าป้ายต้องชี้ไปทางไหน นี่ไงล่ะ ป้ายลูกศรต้องชี้ไปทางขวา ติดป้ายใหม่ลงไป เท่านี้ก็เรียบร้อย อ้าว นั่นไง มีคนกำลังจะเข้าหมู่บ้านมาทางนี้แล้ว ทันเวลาพอดีเลย ถ้าตามป้ายนี้ไป รับรองไม่หลงแน่นอน
มือซ้าย เท้าขวา งั้นอีกข้างก็ต้องเป็นเท้าซ้าย ขอดูมือขวาอีกสักที อืม เก่งมาก มาออกแบบเส้นทางสนุกๆ ให้เพื่อนๆเดินแข่งกันดีกว่า
มือขวาค่ะ
มือขวาเหมือนกัน
มือขวาสีฟ้าค่ะ
มือขวาสีฟ้า เฟิร์สดันวาดสามแผ่น
เท้าข้างซ้ายใช้สีแดงค่ะ
ว้าว สีแดงคือข้างซ้าย และสีฟ้าคือข้างขวา จะผ่านไปได้ต้องวางมือเท้าทาบให้ถูกข้างด้วยนะ ทั้งสองเส้นทางนี้ดูแล้วท้าทายมากเลย
จึ๊บจึ๊บ
ฮู้รอดไปได้ ไหนดูซิอีกทางนึงจะยากกว่านี้ได้อีกไหม
เท้าขวา มือขวา มือซ้าย หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
นั่นนั่นแขนขาพันกันไปหมดแล้วไหวไหม ใกล้แล้วใกล้แล้วอีกนิดนึง ข้ามฝั่งสำเร็จแล้วเย้ โอ้โหแค่เราทำตามคำสั่งเส้นทางให้ถูกก็จะไปถึงอีกฝั่งได้อย่างรวดเร็วสุดยอดมากทั้งคู่เลย
บนท้องถนนมีรถวิ่งเต็มไปหมด ตรงที่มีทางแยกมีรถอยากจะวิ่งไปคนละทางก็ต้องตกลงกันว่าใครจะไปก่อน ใครจะไปทีหลัง ใครๆก็อยากไปก่อนทั้งนั้นน่ะ เราจะให้ใครตัดสินให้ล่ะเนี่ย นั่นไงเจอแล้วไฟจราจร ไฟจราจรช่วยเราได้
แน่นอน เรื่องบนท้องถนน ฉันนี่ละเป็นพระเอกเลย เพราะฉันเป็นคนกำหนดว่าเมื่อไรจะให้รถฝั่งไหนวิ่งได้ ตรงทางแยกที่มีถนนหลายเส้นมาเจอกัน ทุกๆทางแยกและระหว่างทางจะมีกล้องวงจรปิดคอยจับความเคลื่อนไหวทำให้รู้ว่ามีรถที่ผ่านไปมาบนถนนเส้นนั้นกี่คัน และมีจอดติดค้างอยู่กี่คัน แล้วก็ส่งข้อมูลเหล่านี้ไปที่ศูนย์ควบคุมเพื่อทำการประมวลผลว่าเมื่อไหร่ควรปล่อยรถออกจากถนนฝั่งไหนเพื่อให้การจราจรคล่องตัวที่สุด แล้วก็ให้ไฟจราจรอย่างฉันเป็นคนบอกด้วยสัญลักษณ์ ถ้าไฟสีเขียวคือให้รถวิ่งไปได้ ถ้าไฟสีเหลืองรถต้องเตรียมตัวหยุด และถ้าไฟสีแดงรถฝั่งนั้นก็ต้องหยุด ศูนย์ควบคุมจะจับเวลาที่รถแต่ละฝั่งจะวิ่งได้ เพื่อจะสลับให้ทุกคนไม่ต้องรอนานเกินไปด้วยนะ
โอ้โห เจ๋งไปเลยไฟจราจรทำงานแบบนี้นี่เอง รถบนถนนก็เลยวิ่งไปได้ไม่ชนกันแล้วก็มีไฟจราจรให้คนข้ามถนนด้วยไฟจราจรเนี่ยเป็นพระเอกบนถนนตัวจริงเลย